สวัสดีครับ
จ้า
ท่านผู้ชมวันนี้มาอีกแล้วครับผม ช่อง
เว่ เว่เว่ Channel
ชาแน ล
ค่ะสวัสดีจ้า
วันนี้เราสิพากันไป ไปกิน ไปแวะไปแวะไปแวะหมองไหนนั่น ผู้ชมอยากรู้ เดี๋ยวเราไปดูกันไป
ไปเลย
และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ นั่นคือร้านหมูกระทะเกาหลี ไป เข้าไปข้างในกันครับ ไปเบิ่งข้างในกัน อันดับแรกเราก็ต้องเข้ามา ลงชื่อกันก่อนครับ ลงชื่อ ลง เบอร์โทรศัพท์ เวลา ทุกครั้งบ่ว่าสิเข้าไปในร้าน อาหารของ ที่อยู่ในเกาหลีนะครับ ต้องมีการ ลงชื่อ การตรวจโควิดทุกครั้งนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศในร้าน โอ้ บรรยากาศน่าแซ่บมากนะครับผม หมูพระบุตะ ครับผม ในสมุดก็สิมีครับผม มีวันเดือนปี แล้วก็เวลา แล้วก็เบอร์โทร ลงชื่อครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พากันไปนั่งสำหรับผมหาหม้องนั่ง หาหม้องนั่ง ไปไปเถอะไป เออ มาจากคนละ <laughs> มาสี่คน เขาไปนั่ง เขาไปนั่ง ครับผม หาที่นั่ง ให้มันครบถ้วนนะครับ แล้วแล้ว ก็สิพากันไป เบิ่ง เนื้อหมู มันเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับผมของเกาหลี ไปเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ พี่กับพี่น้อง มีหมู สามชั้น นี่นะครับ อาหารบุฟเฟ่ต์นี่หมู นี่ก็คือหมู หมูกันครับผมแต่เป็นหมูหมัก หมูหวานครับผม หมูหวานครับ ก็มีผัก นางขางหญ้า เยอะแยะมากมายครับผม บ่จะเป็นผักสลัด เห็ด พริก อันนี้เป็นหอมซอยนะครับนี่ แล้วก็มีพวก ดองกับพริกดอง หมักแตงดอง กระเทียม อันพวกนี้ก็สิเป็นพวกหมู อันนี้ก็สิเป็นเป็ด อันนี้ก็สิเป็นพวกดอง แล้วก็เป็น อันนี้กิมจิของโปรดของเกาหลีนะครับเด้อ นี่ครับ พวกนี้แล้วเราก็มาต้มแล้วครับพี่น้อง หอมซะเหลือเกิน เสีย
ไม่ห่อเด้
เห็นบ่ครับพี่น้อง ป๊าดควันหุ่นๆพี่น้อง เสียบพี่น้องเพิ่นสิห่อวิธีการกิน หมูกระทะเกาหลีกินจั่งใดล่ะติ นะ พี่น้องเขาเฮ็ดอยู่นี่ มีใบชาใบงา
อันนี้น้ำจิ้มนะครับ
ใบเนื้อหมูใส่
จิ้ม
พริกใส่ คือจั่งเมี่ยงบ้านเราบ่น้ำจิ้มก็โจดจวดจวดไป
ม้วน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 แล้วก็เข้าปากครับ
พี่น้องเบิ่งอู้เป็นตาแซ่บ ห่อไว้ เบิ่ง โมมบัดนี้โมม โมมคำใหญ่ๆอุ้ยแซ่บเลยนะเยี่ยมพะนะ ไปพี่น้องเบิ่งต่อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อ อย่าลืมนะครับ แวแว ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยเด้อครับเป็นกำลังใจให้คนน้อยๆเพื่อจะได้เฮ็ดช่อง YouTube ของเรานะครับผมจั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของผมครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ